สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องวัฏจักรชีวิต โดยนักเขียนกุลสตรี นามปากกา สุทัสสาอ่อนค้อม บทที่ สี่สิบสาม คริสต์กับอิสลาม บุรุษสองคนเข้ามากราบท่านพระครูขณะที่กำลังจะขึ้นไปเขียนหนังสือยังชั้นบนของกุฏิ หลังจากลงรับแขกรอบบ่ายสองโมงเสร็จแล้ว หลวงพ่อครับ ผมกับเพื่อนจะมาเข้ากรรมฐานเจ็ดวันครับ คนที่ดูอายุมากกว่ากราบเรียน อย่างนั้นหรือ มากันกี่คนล่ะ ท่านถาม เพราะเห็นบุรุษหน้าตาคมเข้ม ยืนลับๆล่อๆอยู่หน้ากุฏิและรู้ว่าเขามากับบุรุษทั้งสอง มากันสามคนครับ แต่อีกคนไม่กล้าเข้ามา เพราะเขานับถือศาสนาอิสลาม บุรุษคนเดิมตอบ อิสลามก็เข้ามาได้ อาตมาไม่เคยรังเกียจศาสนาใด ไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรือว่าอิสลาม เพราะอาตมาถือว่าศาสนาทุกศาสนาต่างก็สอนให้มนุษย์ละความชั่วทำความดีด้วยกันทั้งนั้น คนไม่มีศาสนา อาตมายังไม่รังเกียจเลย ได้แต่สงสารเขาไม่มีที่พึ่งทางใจ คนเราต้องมีที่พึ่งทางใจนะโยมนะ จะได้ไม่รู้สึกอ้างว้างว้าเหวจนเกินไป ครับหลวงพ่อ เราทั้งสามต่างก็มีศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจกันทุกคนเพียงแต่นับถือคนละศาสนา ผมเป็นพุทธ เพื่อนคนนี้เป็นคริสต์ อีกคนเป็นอิสลาม พูดจบก็ขออนุญาตลุกออกไปบอกเพื่อนที่เป็นมุสลิมให้เข้ามา บุรุษหน้าตาคมเข้มเข้ามานั่ง หากไม่ได้ทำความเคารพท่านพระครู เขาพูดออกตัวว่า ศาสนาผมไม่ไหว้พระ หรือเคารพสิ่งใดๆ ผมจึงไม่ได้เข้ามา ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาไม่ถือ ท่านมองหน้าเขา พลันก็รู้ว่า เขากำลังมีเคราะห์ จะต้องเสียทั้งเงิน และเสียลูกชายสุดที่รักไปในเวลาเดียวกัน ท่านอยากช่วยเขา วิธีเดียวที่จะช่วยได้คือ เขาต้องมาเข้ากรรมฐาน และอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกชาย หากจะบอกตามตรงก็จะกลายเป็นว่า ท่านอวดอุตริมนุสธรรม ท่านจึงบอกอ้อมๆว่าโยมซื้อรถ บี เอ็ม ป้ายแดงให้ลูกชายขับเมื่อสองวันก่อนนี่ใช่ไหม ท่านทราบได้อย่างไรครับ เขาคิดว่าเพื่อนที่นับถือศาสนาพุทธบอกท่าน อาตมาทราบก็แล้วกัน ทราบโดยไม่มีใครบอก รถคันนั้นสีเขียวใช่ไหม ราคาแพงเสียด้วย แล้วก็ไม่ได้ประกัน นายยูซุปรู้สึกประหลาดใจ ที่ท่านทราบเรื่องราวของเขาอย่างละเอียด จึงตอบว่า ครับท่าน ที่ผมไม่ได้ประกันก็เพราะไม่อยากให้ลูกชายประมาท ถ้าเขารู้ว่ารถไม่มีประกัน เขาก็จะขับอย่างระมัดระวัง ท่านพระครูพูดด้วยเสียงปกติว่า เขากำลังวัยรุ่น จะมีประกันหรือไม่มี เขาก็จะขับตามความเคยชินของเขา พวกวัยรุ่นใจร้อน ขับรถก็เร็ว ไม่มีบรรยะบรรยังหรอก โยมคิดผิดเสียแล้วที่ซื้อรถให้เขา น่าจะรอจนกว่าเขาจะเรียนจบเสียก่อน แสดงว่าเขาจะได้รับอุบัติเหตุหรอครับ ผมก็รู้สึกมีลางสังหรณ์อยู่เหมือนกัน ผมจะรีบกลับไปบ้านขอกุญแจคืน เขาค่อนข้างเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด จึงคิดว่าจะกันไว้ดีกว่าแก้ กลับไม่ทันแล้ว ตอนนี้เขากำลังขับรถไปเที่ยวระยองกับเพื่อนๆ ขับตั้งร้อยเจ็ดสิบแน่ ถ้าสำนวนวัยรุ่นก็ต้องว่าเหยียบร้อยเจ็ดสิบ ท่านรู้สำนวนวัยรุ่นด้วย แล้วผมจะทำยังไงดีครับ ท่านช่วยแนะนำด้วย นายยูซุปออกปากให้ท่านช่วย อาตมาแนะนำได้ แต่โยมจะทำได้หรือเปล่าข้อนี้อาตมาไม่ทราบ ถ้าทำตาม ผมจะช่วยลูกได้ใช่ไหมครับ ได้พันเปอร์เซ็นต์โยมช่วยลูกได้ แต่ช่วยรถไม่ได้ ถึงอย่างไรก็ต้องเสียเงินซ่อมรถ แต่ก็ดีกว่าเสียทั้งลูกเสียทั้งเงินไม่ใช่หรือ ครับ ผมยอมเสียเงินแต่ไม่อยากเสียลูก ผมมีลูกชายอยู่คนเดียว ภรรยาสามคนแรกมีแต่ลูกสาว เพิ่งจะมีลูกชาย เมื่อมีคนที่สี่นี่แหละ โยมมีภรรยาสี่คนเชียวหรือ สมภารวัยห้าสิบเศษถามยิ้มยิ้ม ครับ ศาสนาอิสลามอนุญาตให้มีภรรยาได้ถึงสี่คน ผมก็เลยมีเสียเต็มพิกัดเลย ผมอยากเป็นอิสลามก็เพราะอย่างนี้ล่ะครับหลวงพ่อ บุรุษที่เป็นชาวพุทธพูดขึ้น ผมก็เหมือนกันครับ บุรุษชาวคริสต์ช่วยเสริม อย่าเลยเพื่อน ไม่สนุกหรอก เชื่อผมเถอะ ผมมันพลาดไปแล้ว จึงไม่อยากให้เพื่อนต้องพลาดอีก นายยูซุปพูดจากใจจริง อ้าว ทำไมล่ะ ผมยังนึกอิจฉาคุณเลย เพื่อนคนที่เป็นคริสต์ซักไซ้ไล่เลียง มันทำใจเป็นกลางไม่ได้นะสิ คือตามหลักศาสนาที่ผมนับถือ ผู้ชายมีภรรยาได้ถึงสี่คนก็จริง แต่ต้องไม่ลำเอียงหรือรักคนโน้นมากกว่าคนนี้ ต้องรักเท่าๆกัน ทีนี้ผมทำไม่ได้ก็เพราะ ผมรักคนที่สี่มากกว่า เพราะเขามีลูกชายให้ผม อีกสามคนก็เลยไม่พอใจ และร่วมมือกันเล่นงานผม นี่ถ้าผมนับถือพุทธผมก็จะบวชอย่างท่านนี่แหละ จะได้ไม่วุ่นวายใจ เขาระบายความอึดอัดขัดข้องออกมา โยมอย่าเข้าใจผิด อย่าคิดว่าเป็นพระจะสบาย ไม่สบายเลยนะ อาตมาตั้งแต่บวชมาเนี่ยไม่เคยรู้จักคำว่าสบายเลย เป็นพระก็ทุกข์อย่างพระ เป็นโยมก็ทุกข์อย่างโยม ถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องไม่เกิด การไม่เกิดนั่นแหละเป็นความสบายที่แท้จริง ผมเริ่มจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านพูดแล้วล่ะครับ คงเป็นธรรมะชั้นสูง ผมเป็นมุสลิมเลยฟังไม่เข้าใจ ผมก็เริ่มไม่เข้าใจเหมือนกัน ถึงผมจะเป็นชาวพุทธ แต่ก็ยังฟังธรรมะชั้นสูงไม่เข้าใจ เห็นจะต้องฝึกฝนอบรมอีกนาน ท่านจะกรุณาแนะนำผมได้ไหมครับว่า จะช่วยลูกได้อย่างไร นายยูซุฟวกกลับมาพูดเรื่องลูก ก็อย่างที่อาตมาพูดเมื่อกี้นั่นแหละว่า ถ้าอาตมาแนะนำแล้วโยมไม่ทำตาม โยมก็ช่วยลูกไม่ได้ ท่านจะให้ผมทำอย่างไรครับ ผมจะยอมทำทุกอย่าง แม้จะต้องตายก็ยอม ขอให้ลูกผมปลอดภัยก็แล้วกัน ไม่ถึงตายหรอก แค่เจ็บปวด ถ้าโยมทนได้ก็จะช่วยลูกได้ ท่านจะให้ผมทำอะไรครับ คนห่วงลูกถามอีก โยมจะต้องเข้ากรรมฐาน เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับลูก ผมเป็นมุสลิม เข้าไม่ได้หรอกครับ ให้ผมทำอย่างอื่นดีกว่า เขารีบปฏิเสธ ท่านพระครูจึงเล่าประสบการณ์ของท่านสมัยที่ไปเรียรายเงินสร้างโบสถ์ที่พรหมบุรี แล้วก็ได้ไปพบหนุ่มมุสลิม ถูกอาแท้ๆ จ้างหมอผี ให้เอาผีมาเข้าหลานชาย เพื่อหวังสมบัติของพี่ชาย ผีที่เข้าได้เจรจาต่อรองกับท่านว่า ท่านหนุ่มมุสลิมยอมบวชอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา เขาก็จะออกจากร่าง ในตอนแรกบิดาของชายหนุ่มจะไม่ยอมให้ลูกบวช ครั้นผีขู่ว่า ถ้าไม่บวชลูกชายต้องตาย ในที่สุดจึงยอมให้ลูกบวช เมื่อสึกแล้วก็กลับไปเป็นมุสลิมอย่างเดิม ในกรณีของโยม อาตมาไม่ได้ให้โยมบวช แต่ขอให้เข้ากรรมฐานเจ็ดวัน โยมทำเพื่อลูกไม่ได้หรือ ถ้าผมยอมเข้ากรรมฐาน แต่ไม่ต้องสวดมนต์ไหว้พระได้ไหมครับ เขาต่อรอง ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ หรือโยมจะสวดตามศาสนาโยมก็ได้ การเจริญพระกรรมฐานทำได้ทุกคน ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ทำได้ จริงอย่างที่หลวงพ่อพูดนั่นแหละ ยูซุฟ ดูอย่างผมสิ ผมนับถือคริสต์ยังมาเข้ากรรมฐานตั้งหลายครั้ง หลวงพ่อท่านใจกว้าง ท่านไม่ชวนให้ใครมาเป็นพุทธหรอก ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกล้างสมอง หลวงพ่อท่านไม่เคยล้างสมองใคร ผมพูดถูกหรือเปล่าครับ เขาถามท่านพระครู อาตมาไม่มีเวลาพอที่จะไปล้างสมองใคร แล้วก็ไม่รู้จะล้างไปทำไม รู้แต่ว่าเรามีของดีให้ ก็อยากจะให้คนอื่นได้เอาไปใช้บ้าง ของดีที่ว่านี้ก็คือ กรรมฐานใช่ไหมครับ บุรุษที่เป็นชาวพุทธถาม ถูกแล้ว ไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐาน เพราะใช้แก้ปัญหาชีวิตได้ ถ้าเราปฏิบัติถึงขั้น บุรุษหน้าตาคมเข้ม ห้าหกคนเดินเข้ามานั่งในกุฏิ คนนั่งหน้าถามท่านพระครูว่า ท่านครับ วัดนี้มีพุทโธหรือเปล่าครับ หมายความว่าอย่างไร ท่านพระครูย้อนถาม รู้ว่าพวกเขาเป็นมุสลิม เพราะไม่ได้ทำความเคารพท่าน คืออย่างนี้ครับ พวกผมจะมาเข้ากรรมฐาน แต่ต้องไม่ใช่พุทโธ เพราะขัดกับคำสอนศาสนาของผม วัดนี้ไม่มีพุทโธหรอกโยม มีแต่ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ กับพองหนอยุบหนอ ท่านพระครูตอบ งั้นพวกเราก็มาถูกวัดแล้วนะสิ เขาหันไปบอกพรรคพวก แล้วจึงกราบเรียนว่า พอดีพวกผมจะพากันมาขออนุญาตเข้ากรรมฐานที่วัดนี้ พวกเราได้ยินว่ากรรมฐานทำให้ชีวิตรุ่งเรือง และก็สามารถแก้ปัญหาได้ จึงอยากจะมาลองปฏิบัติดู ลองไม่ได้หรอกโยม ต้องปฏิบัติให้จริงจัง ไม่ใช่มาลอง ถ้ามาลองเฉยๆ จะไม่เกิดผล เอาละถ้าโยมตั้งใจปฏิบัติ อาตมาจะขอรับรองว่าได้ผลแน่นอน โยมจะแก้ปัญหาชีวิตได้ด้วยกรรมฐาน โยมสามคนนี้ก็มาปฏิบัติ คนนี้เป็นอิสลาม เหมือนกับพวกโยมนั่นแหละ เขาต้องการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาชีวิต ท่านชี้มาที่นายยูซุฟ พวกผมก็ต้องการจะแก้ปัญหาชีวิตครับ พวกเรามีปัญหาเรื่องความยากจนทำมาหากินไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นกรรมอะไร มีคนที่เขาเป็นพุทธเขาแนะนำให้มาเข้ากรรมฐาน เขาบอกว่ากรรมฐานแก้จนได้ เป็นไปได้หรอครับ ได้หรือไม่ได้โยมก็ต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง เอาละ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติและจะพบคำตอบ อาตมาขออนุโมทนาที่โยมตั้งใจจะแก้ปัญหาด้วยการเข้ากรรมฐาน ขอต้อนรับด้วยความเต็มใจ แต่พวกเราคงรบกวนท่านเรื่องอาหารหน่อยนะครับ คือเดือนนี้เป็นเดือน รอมฎอน พวกเราต้องถือศีลอดกัน จะไม่รับประทานอาหาร ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก จะรับประทานสองเวลา คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และหลังพระอาทิตย์ตก พวกเราจึงขอถือศีลอดแทนศีลแปด ท่านคงไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่ว่าโยมหรอก เอาละเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วง ประเดี๋ยวอาตมาจะให้ลูกศิษย์ไปบอกแม่ครัว ให้ทำอาหารอิสลามสำหรับโยมที่เป็นมุสลิม ไม่ให้มีหมู แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันหมู ให้ใช้น้ำมันพืชแทน ใช่ไหม ท่านถามยิ้มยิ้ม ครับ ท่านใจดีจัง ผมอยากให้วัดเป็นอย่างวัดนี้ทั่วประเทศเลย จะได้ไม่มีสงครามศาสนาเกิดขึ้น ถ้ามนุษย์เราปฏิบัติตามหลักคำสอนศาสนาอย่างจริงจัง มีความเข้าใจอย่างถูกต้องในศาสนาที่ตนนับถือ สงครามศาสนาก็ไม่เกิด แต่ที่เกิดเพราะมนุษย์เอาศาสนามาอ้าง เรียกว่าเอาศาสนาเป็นเครื่องมือ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ศาสดาท่านก่อตั้งศาสนาขึ้นก็เพื่อให้มนุษย์มีสันติภาพ โดยเฉพาะศาสนาอิสลามนั้น เป็นศาสนาแห่งสันติภาพ สงครามทางศาสนาทำให้โลกเขาขาดสันติภาพ การทำสงครามทางศาสนาจึงถือว่าทำผิดหลักที่ศาสดาตั้งไว้ เอาละ เดี๋ยวอาตมาจะให้ลูกศิษย์เขาพาไปเข้าที่พัก โยมมีชุดขาวมากันหรือเปล่า ไม่มีครับ คนพุทธคริสต์และอิสลามตอบพร้อมกัน เอาละ ไม่มีก็ขอยืมของวัดได้ เรามีให้ยืมคนละสามชุด ให้ซักเอาก็แล้วกัน ถ้าใครไม่อยากซักก็ใส่ชุดละสองวัน หรือสามวันก็ได้ พูดจบจึงเรียกนายสมชายมาสั่งการ จากนั้นจึงขึ้นไปเขียนหนังสือ ญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐานชุดนี้มีประมาณร้อยเศษ และมีทุกศาสนา คืออิสลามสิบเจ็ด คริสต์สิบห้า ฮินดูกับซิกอย่างละเก้าคน ที่เหลือนอกนั้นเป็นชาวพุทธ กลุ่มที่ตั้งใจที่สุดคือมุสลิม เพราะไม่พูดไม่คุยกันเลย ศาสนิกอื่นๆก็ตั้งใจพอสมควร คงมีแต่ชาวพุทธที่พูดคุยกันและไม่ค่อยจะตั้งใจปฏิบัติ ทั้งนี้ก็เพราะส่วนใหญ่มาปฏิบัติแก้บน ไม่ได้มาเพื่อแก้ปัญหา คนประเภทนี้มาสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น ซึ่งถือว่าบาปมาก ไม่มาเสียยังดีกว่า แต่ชาวพุทธที่มาด้วยความเลื่อมใส ศรัทธาก็ตั้งใจปฏิบัติดีอยู่ เพียงแต่ขาดความอดทน พอปวดหน่อยก็เปลี่ยนท่านั่ง และจึงปฏิบัติไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร คนที่อดทนมากที่สุดก็คือนายยูซุฟ เพราะเขาต้องการช่วยลูกชาย ขณะเขานั่งเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับกระดูกจะแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ท่านพระครูต้องมาคอยให้กำลังใจเขา เพราะท่านรู้ว่าบุรุษผู้นี้ มีเวทนามากกว่าคนอื่นๆ อดทนนะโยม กำหนดปวดหนอ ปวดหนอ เข้าไว้ ถ้าปวดจนทนไม่ไหว ก็ให้อธิษฐานจิตไว้เลยว่า ตายเป็นตาย ดูสิว่าจะตายไหม อย่าลืมว่าถ้าโยมไม่อดทน ลูกชายโยมก็ต้องตาย ครับท่าน ผมจะอดทนเพื่อลูก เขารับคำ อาการปวดรุนแรงขึ้น เขาถึงกับต้องกัดฟันดังกรอดกรอด เมื่อคิดว่าจะทนไม่ได้อีกต่อไป เขาจึงอธิษฐานจิตว่า ข้าพเจ้าขอยอมตาย จะไม่ขอเปลี่ยนท่านั่ง แต่จะขอชีวิตลูกแทน ขอให้ลูกของข้าพเจ้าจงมีชีวิตอยู่ต่อไป ส่วนข้าพเจ้าขอตายณบัดนี้ สิ้นคำอธิษฐาน ความเจ็บปวดประดังขึ้นสูงสุดจนตัวงอ ศีรษะตกค้อมลงมาข้างหน้า และแล้วความเจ็บปวดทั้งมวลก็อันตรธานไป กลับกลายเป็นความเย็นซาบซ่านไปทั่วสารพาง จิตได้สัมผัสกับความสุขที่ลึกซึ้ง อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาตั้งกายให้ตรง แล้วนั่งต่อไป เมื่อจิตเป็นสมาธิ เรื่องราวของลูกชายที่ปรากฏขึ้นในมโนทวาร ภาพเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น และดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เหมือนภาพยนตร์ที่ฉายอย่างเร็วๆ เป็นภาพลูกชายขับรถป้ายแดงด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเด็กสาวนั่งคู่กันมาข้างหน้า ครั้นถึงทางโค้งรถก็พุ่งแหกโค้งออกไปพลิกคว่ำหลายตลบ รถพังยับเยิน แต่ลูกชายของเขาและเพื่อนสาวสลบสลายอยู่ในรถ ตำรวจทางหลวงผ่านมาเห็นเข้า จึงได้นำส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดระยอง เมื่อพ้นขีดอันตรายแล้ว ภรรยาคนที่เป็นแม่ของลูกชาย จึงย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เขารู้ได้ในทันทีว่าที่ท่านพระครูขอให้เขาเข้ากรรมฐานเพราะท่านเห็น อย่างที่เขาเห็น และเขาก็เชื่อว่า หากเขาไม่มาปฏิบัติ ลูกชายของเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครู และจะต้องหาทางตอบแทนบุญคุณท่านให้ได้ ออกจากกรรมฐานแทนที่นายยูซุปจะกลับบ้าน เขากลับตรงไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพ กรรมฐานมีประโยชน์มากมายมหาศาล เขาไม่ต้องเสียเวลากลับไปบ้านก่อน เพื่อจะไปถามภรรยาว่าลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาลอะไร เพราะรู้จักกรรมฐานแล้ว ว่าลูกอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ เวลาสองนาฬิกา สมภารวัดป่ามะม่วงเตรียมจำวัดหลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้ว ท่านมองไปที่พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้างเก้านิ้ว อายุกว่าเจ็ดร้อยปี ที่ท่านได้มาสมัยที่เดินธุดงค์ไปกับพม่า กับหลวงพ่อในป่า เป็นพระพุทธรูปโบราณที่งดงามมาก แต่วันพรุ่งนี้จะต้องไปอยู่บ้านอื่น เพราะนางสาวต้นหลิวที่ท่านตกปากรับคำว่า จะส่งหล่อนไปเรียนต่อปริญญาโทจะมาขอไป หล่อนจะมาขอเงินค่าเล่าเรียนสองหมื่น และจะขอพระพุทธรูปองค์นี้ไปบูชา ท่านไม่คิดเสียดาย เพราะพระพุทธรูปองค์นี้ เคยเป็นของนางสาวต้นหลิว หล่อนเคยเกิดในสมัยสุโขทัย เกิดเป็นผู้ชาย และได้เป็นเจ้าของพระพุทธรูปองค์นี้ โดยเป็นสมบัติตกทอดมาจากบิดามารดา ในชาตินั้นเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้ มีภรรยาหลายคน เมื่อตายไปได้ตกนรกอยู่ห้าร้อยปี จากนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพศเมียอีกหลายพันชาติ เพราะเศษของกรรม แล้วจึงนำมาเกิดเป็นสตรีเพศ หล่อนเคยเป็นลูกหลานท่าน จึงต้องมาสงเคราะห์กันต่อในชาตินี้ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายแห่งการเกิดเป็นมนุษย์ของท่าน อันกิจจะต้องทำในวันรุ่งขึ้น สมภารวัยห้าสิบ จึงจำวัด เวลาบ่ายสองโมงท่านพระครูลงรับแขกตามปกติ นายยูซุปครานเข้ามากราบสามครั้ง เหมือนที่ชาวพุทธกราบ เขามารอตั้งแต่เที่ยง จึงได้กราบท่านเป็นคนแรก กราบแล้วจึงถวายซองบรรจุธนบัตรใบละร้อยจำนวนสองร้อยใบ พร้อมกับกล่าวว่า หลวงพ่อครับ ลูกชายผมปลอดภัยแล้ว ผมรู้สึกเป็นหนี้หลวงพ่อมาก จึงขอผ่อนใช้หนี้งวดแรก ผมนำปัจจัยมาถวายสองหมื่นบาทครับ พูดจบก็ประเคนพานที่มีซองบรรจุธนบัตรวางอยู่ ท่านพระครูเอื้อมมือออกมารับ และอนุโมทนา ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาสองประการ ประการแรก คือเขาเรียกท่านว่า หลวงพ่อ เหมือนอย่างที่ชาวพุทธเรียก ประการที่สอง เขากราบท่าน ทั้งที่ไม่เคยกราบมาก่อน เมื่อปฏิบัติกรรมฐานครบเจ็ดวัน เขามาลาท่าน ตั้งแต่วันนั้น ท่านมีกิจนิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่จังหวัดสิงห์บุรี จึงไม่ได้อยู่ให้เขาลา หลวงพ่อครับ กรรมฐานวิเศษจริงเหลือเกิน ผมกลับไปก็เดินจงกรม นั่งสมาธิทุกวัน แต่น่าเสียดายที่ชาวพุทธกลับไม่เห็นคุณค่า ผมนับถืออิสลามยังเห็นคุณค่า ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่จะตำหนิชาวพุทธนะครับ เพียงแต่ผมเห็นว่าเขามีของดีแล้วไม่รู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ผมนับถือศาสนาอื่นยังได้ประโยชน์จากของดีของศาสนาพุทธ หลวงพ่อเชื่อไหมครับ ที่บริษัทผมมีชาวพุทธทำงานอยู่เกือบสองร้อยคน ทั้งหญิงและชาย ผมเรียกประชุมและถามว่า มีใครเคยเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงบ้าง ไม่มีใครยกมือเลยสักคน พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า วัดป่ามะม่วงอยู่ที่ไหน ผมเลยมีนโยบายว่าจะส่งพวกเขามาเข้ากรรมฐานเป็นรุ่นรุ่น รุ่นละสิบถึงสิบห้าคน จนกว่าจะครบทุกคน หลวงพ่อว่าดีไหมครับ ดีสิโยม ส่งคนมาทำความดีแล้วจะไม่ดีได้ยังไง ท่านพระครูตอบ ครับ และผมจะกำชับว่า มาแล้วต้องปฏิบัติ ไม่ใช่มานอนคุยกัน ให้คนอื่นเขารำคาญ แล้วก็เปลืองข้าวสุกวัดด้วย ดี ช่วยกำชับอย่างนั้นก็ดี เขาจะได้ไม่พกบาปกลับบ้าน คนที่มาทำจิ้มจิ้มจำจำน่ะนอกจากจะเปลืองข้าวสุกวัดแล้ว ยังพกบาปกลับบ้านอีกด้วย ท่านพระครูช่วยเสริม และผมจะให้พวกเขาสวดมนต์ไหว้พระ และทำกรรมฐานก่อนนอนทุกวัน อย่างผม ผมละหมาดวันละห้าเวลา กลางคืนผมก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็สอนลูกๆและภรรยาทั้งสี่คนให้ทำด้วย แม้ดีจริง ต่อไปบริษัทของโยมจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น คนที่เคยยักยอกเงินบริษัท เมื่อมาเข้ากรรมฐานแล้ว ก็จะเลิกยักยอก เชื่อประเทศไทยเถอะ ท่านพระครูพูดสำนวนเดิมๆ